วันนี้ครับจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสื่อมวลชนของประเทศไทยนะครับ ดูยายผู้หญิงคนนั้นที่ความสามารถมีขีดจำกัด แต่ว่าอยากจะเป็นผู้นำของประเทศ มีการตัดไม่ให้ผู้คนได้ซักฟอกในสภา ดูความขี้ขลาดของคนไร้ความสามารถนะ เออ แล้วก็บอกว่าเป็น Gen Y ช่างไร้ความยังอายสิ้นดีเลย โอเค วันนี้ผมจะมาคุยกับสื่อมวลชนนะ เพราะว่าพวกสื่อมวลชนประเทศไทยมันก็เป็นพวกที่น่าเกลียด เป็นพยาธิของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แล้วไอ้พวกสื่อมวลชนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสื่อที่อ้างประชาธิปไตย เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยชอบให้อำนาจให้สิทธิเสรีภาพต่อสื่อมวลชน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดตามหลักศาสนา เพราะสื่อมวลชนใช้สิทธิอำนาจในทางที่ผิดในการทำข่าวบิดเบือนนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มต้นนะครับที่มาของเรื่องก็คือจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Weapons of Democracy โดย Jonathan Orbach นะครับ หัวข้อหลักๆของเขาก็คือ Propaganda Progressivism and American Opinion American Opinion นี้ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนขึ้นมาเพื่ออ้างอิงถึงเรื่องราวในประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ไปยุ่งตรงนั้น แต่ Propaganda ซึ่งมีความหมายแปลว่าโฆษณาชวนเชื่อ และ Progressivism ซึ่งมีความหมายแปลว่าพัฒนานิยมนะครับ ซึ่งพวกประชาธิปไตยทั้งหลายชอบเอาเรื่องเหล่านี้แหละครับ มาบอกประชาชนว่าเออเราจะพัฒนาให้ประเทศชาติดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เป็นการล่อให้ประชาชนมีกิเลสตัณหานะจนลืมไปเรื่องเรื่องของการอยู่ตามหลักความเป็นจริงนะครับ ตามตรรกะธรรมดา ซึ่งตรรกะที่ว่านั้นก็คือคนขยันก็จะได้ดี คนไม่ขยันก็ก็ต้องตามรัฐสภาพรัฐสภาพไป เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจริงๆแล้วมันเป็นระบอบที่ทำลายความเป็น reality ของของสังคมนะครับ พ่อหลวงเคยสอนเรื่องการอยู่อย่างพอเพียง นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเราทำได้แค่ไหนเราก็ควรกินอยู่ตามที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยคือสิ่งที่ against ความตรรกะของเหตุและผลนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับมีอยู่สองพรรคนะครับที่ทำตัวเป็นเจ้าของประชาธิปไตยนั่นก็คือพรรคแดงและพรรคส้ม และสองพรรคนี้นะครับอชอบสร้างเป็นโฆษณาชวนเชื่อเรื่องพัฒนานิยมว่าตนเก่งกาจมีความสามารถมากมาย ทุกคนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ แต่ตัวเองไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนะครับ ทั้งสองพรรคเลยทั้งแดงทั้งส้มนะครับชอบใช้ประชานิยมโอ้ยจะแจกเงินนั่นนี่ สามารถให้เงินสวัสดิการของรัฐอะไรต่างๆนานา โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองจะหาเงินเข้าประเทศเข้าคลังของชาติอย่างไรนะครับเออก็เลยชอบใช้วิธีการอย่างนี้เพื่อทำให้คนหลงเชื่อนะครับ สองพรรคนี้นะครับชอบครอบครองสื่อเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือต้องครอบงำสื่อเพื่อที่จะล้างสมองคนตามหลักประชาธิปไตยที่ยิวไซออนิสต์ได้ริเริ่มวิธีการเอาไว้นะครับแล้วพรรคแดงพรรคส้มประเทศไทยเรานี่แหละก็เอาวิธีการของยิวไซออนิสต์นี้มาใช้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่ามีสื่ออยู่มากมายที่บิดเบือนนะครับเมื่อตอนที่สองพรรคนี้มีอำนาจนะครับพรรคส้มไม่เคยมีอำนาจแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พรรคส้มครองโซเชียลนะครับแล้วก็ในโซเชียลเหล่านั้นผมก็เคยทำข่าวไปครั้งหนึ่งมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งมาทำข่าวบิดเบือนโจมตี นายกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่ของพวกเรานะครับซึ่งไม่ได้กลัวบาปกรรมเลยพวกนี้นะครับมุสาวาทาศีล ข้อที่สองนะครับพวกนี้ไม่เคยเชื่อพวกยิวไซออนิสต์ไม่เคยมีศาสนาครับวันนี้ขอพูดเรื่องสดๆร้อนๆเรื่องขี้โม้นะครับพ่อลูกคู่นี้เก่งนักเก่งหนาในการโฆษณาเก่งเหลือเกินนะครับพัฒนาประเทศเก่งยังไงวะคิดจะเปิดคาสิโนคนที่จะคิดจะเปิดคาสิโนได้นะ ไม่ใช่คนเก่งหรอกครับพวกที่แจกเงินไม่ใช่คนเก่งหรอกครับถ้าไม่มีวิกฤตใดๆนะครับแล้ววันนั้นตำรวจไซเบอร์นะครับยกโขยงบุกบ้านนักข่าวสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ในช่องที่สนับสนุนการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับการกระทำเช่นนี้ทำให้รู้ว่าคนที่ไปฟ้องนักข่าวคนนี้ไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับเพราะเขาควรจะรู้ว่าข่าวช่องนี้เขารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แสดงว่าตัวเองนะทำตัวมีปัญหาเองรับไม่ได้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ นักโทษเด็ดขาดคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับและตำรวจไซเบอร์นะครับที่ยกโขยงบุกบ้านนักข่าวสาวรักชาตินะครับผมว่าเรามาดูข่าวเหล่านี้ดีกว่านะครับเพื่อจะได้ผลงานจับข่าวบิดเบือนของจริงได้นะครับมาดูอันแรกนะครับช่องข่าวช่องนี้นะครับผมเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าผมก็เอาข่าวมาจากของเขาเลยทีนี้ผมก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรนะครับเป็นช่องข่าวไทยรัฐนะครับช่องข่าวไทยรัฐออกข่าวตอนก่อนที่ผู้หญิงอุ๊งอิ๊งจะไปที่ประเทศจีนนะครับออกข่าวว่าแพทองธารเตรียมบินหารือสีจิ้นผิงแก้ปัญหา call center เป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าคนที่มีสมองนะครับคิดเป็นนะครับควรจะรู้ว่าไม่น่าจะเป็นจริงได้นะครับอ่าแล้วผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลเพราะอะไรอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็จะเอ่ยชื่อเลยทีเดียวช่อง Daily News เพราะอะไรรู้ครับเพราะเขาผมก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรผมเอาข่าวของเขามาเพื่อที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข่าวของเขามันมีความเป็นจริงหรือบิดเบือนมากน้อยแค่ไหนนะครับเขียนเอาไว้ว่าทักษิณยังไม่สิ้นมนต์ขลังสีจิ้นผิงเชิญเยือนจีนอันนี้ สำหรับผมตลกมากนะครับช่องช่องไทยรัฐบอกว่าจะไปจับเข่าคุยกันเรื่อง call center กับท่านสีจิ้นผิงซึ่งใช่หน้าที่ของประธานาธิบดีประมุขของชาติหรือไม่ทำข่าวออกมาได้มาช่องนี้ไปกันใหญ่บอกว่าเป็นเพราะมนต์ขลังทักษิณสีจิ้นผิงก็เลยเชิญ <laughs> ลูกสาวไปเยือนจีน ออกข่าวอ่ะบางทีนะอย่าคิดว่าประชาชนโง่ขนาดนั้นสิครับอ่าช่องต่อไปก็คือช่องนี้นะครับออกข่าวมานายกพร้อมเยือนจีนหารือสีจิ้นผิงหลายเรื่องสีจิ้นผิงเขาเป็นประธานาธิบดีเขาจะมามีเวลามาหาหารืออะไรกับกับอุ๊งอิ๊งครับผมอยากจะรู้นะออกข่าวกันมาได้หรือว่าไอ้ ใครปั่นอะไรมาฮะเพราะคุณทำข่าวกันแบบนี้นะอ่ามาดูแล้วกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ พี อาร์ ดี Public Relations Department of the Government นะครับไปบอกให้เขาออกข่าวอย่างนี้หรือเปล่านะครับเปิดกำหนดการทีม Thailand ยกคณะใหญ่เยือนจีนนายกพร้อมจับเข่าคุยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนายกพร้อมจับเข่าคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นไปได้หรอครับแก้ปัญหาทุกมิติพร้อมเจริญสัมพันธไมตรีโอกาสครบรอบห้าสิบปี เขียนออกมาได้ยังไงครับ บิดเบือนตั้งแต่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าข่าวที่ปล่อยออกมานะครับเป็นภาษาไทยมีไว้สำหรับสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองมีความสำคัญจนถูกเชิญโดยท่านสีจิ้นผิง นะครับเพราะเชื่อว่าถ้าทำข่าวอวยตัวเองเป็นภาษาไทยยังไงยังไงก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของทางประเทศจีนรู้ว่าเอาการเชิญของทางจีนมาปั่นบิดเบือน มาดูข่าวจริงกันดีกว่าครับ อันแรกนะครับจาก ซี จี ที เอ็น ซึ่งย่อมาจาก China Global Television Network นะครับอ่าณช่องนี้ดีนะครับที่เขาไม่เอาเรื่องราวไม่รู้เขาเอาไปประกาศประเทศจีนหรือเปล่าเพราะช่องนี้เขาเป็น international มากๆนะครับเขาทำข่าวเป็นภาษาไทยได้ด้วยแต่เขาเป็นสำนักงานข่าวของประเทศจีนนะครับดูข่าวนะครับนายกไทยเยือนจีน ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์โฆษกกระทรวงต่างประเทศประกาศตามคำเชิญของนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยจะเดินทางเยือนจีนในระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ใช่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอ่ะเอาโอเคอ่าเรายังไม่แน่ใจอภิสูจน์ดูข่าวช่องถัดไปอันต่อไปนะครับเป็นของสำนักข่าวซินหัวนะครับซินหัวบอกว่า Thai Prime Minister to visit China updated February the fourth, twenty twenty-five at eleven seventeen Xinhua. Beijing, February the fourth, at the invitation of Chinese Premier Li Qiang, Prime Minister of Thailand Paetongtarn Shinawatra will pay an official visit to China. From February the fifth to the eighth, a foreign ministry spokesperson announced here Tuesday. มีไหมครับท่านสีจิ้นผิงมีชื่อไหมครับในข่าวของเขา ไม่มีนะครับอ่าผมพิสูจน์ให้อีกข่าวหนึ่งครับเออบางทีอาจจะตกข่าวเอามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้ Global Time ก็เป็นอีกสำนักงานข่าวใหญ่ International ของประเทศจีนอีกสำนักหนึ่งนะครับ Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra to visit China by F M P R C dot dot C N published February the fourth, twenty twenty-five at ten eleven A M. Foreign Ministry spokesperson announces at the invitation of Premier of the State Council Li Qiang, Prime Minister of Thailand, Paetongtarn Shinawatra will pay an official visit to China from February the fifth to the eighth. เหมือนเดิมครับ สามสำนักข่าวนะครับ ไม่มีชื่อของท่านสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญเลย แล้วก็ไม่มีการกล่าวว่าจะไปคุยเรื่อง call center อะไรเลยนะครับ ถ้ามีก็คงจะไปคุยกับท่านหลี่เฉียงนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร แค่ตามธรรมเนียมแค่นั้นนะครับ เออ ไอ้ทางนี้ก็ปั่นอวยกันใหญ่นะครับ แล้วผมก็ยังมีอีกจากซินหัวอีก สองสาม ข่าว ซึ่งไม่มีชื่อของท่านสีจิ้นผิงในการเชิญเลย แล้วผมก็จะย้อนกลับมาที่ พี อาร์ ดี Public Relations Department of Thailand again นะครับ ว่าตอนที่ภาคภาษาไทยพูดสดิบดีว่านายกไทยเราจะไปคุยเรื่องราวจับเข่าคุยกันหลายเรื่อง แต่มาดูภาคภาษาอังกฤษนะครับ ภาคภาษาอังกฤษของเขาอ่ะกรมประชาสัมพันธ์ตอแหลไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตอแหลไปนะครับ เดี๋ยวทางจีนซึ่งเป็นผู้เชิญไทยจะรู้ความจริงว่ารัฐบาลไทย และสื่อไทยบางสำนักทำข่าวบิดเบือน อ้างชื่อท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดี ซึ่งเป็นประมุขของรัฐ ประมุขของชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถือว่าผิดทำนองคองธรรมมากๆนะครับ ที่ไปด้อยค่าประธานาธิบดี ผู้เป็นประมุขของประเทศจีนนะครับ ว่าเขาเป็นคนเชิญนายกเรานะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกคนมีสมองควรจะรู้ว่านี่คือการด้อยค่าประธานาธิบดีของประเทศเขานะครับ อ่า แล้วมาดูภาคภาษาอังกฤษที่ผมบอกว่าเขาตอแหลไม่ได้นะครับ เขาก็จะพูดความเป็นจริงมากกว่านะครับ Thai Prime Minister to visit China the fifth to the eighth February twenty twenty-five. Prime Minister Paetongtarn Shinawatra is scheduled to pay an official visit to Beijing, China on the fifth to the eighth February twenty twenty-five upon the invitation of the Premier of the State Council of China, Li Qiang. During the visit, the Prime Minister will pay a courtesy call on President Xi Jinping and will have bilateral meetings with Premier Li Qiang, as well as Zhao Leji, Chairman of the Standing Committee of the National People's Congress. She will also meet with Thai and Chinese business executives to strengthen trade and commerce between the two countries. มีไหมครับ มีอะไรที่เป็นเอ่อบอกว่าท่านสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญไหม ไม่มี มีแต่เรานะครับที่จะไปเคารพเขา เพราะคำว่า courtesy นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปทำความเคารพกับเขานะครับ ไปทำความเคารพเขานะครับ to pay courtesy call on President of China อันนี้ก็คืออีกหนึ่งแบนเนอร์ที่อยู่ที่หน้าเว็บของ พี อาร์ ดี ที่เป็นภาคภาษาอังกฤษ ไม่กล้าตอแหล ครับเพราะเดี๋ยวกูเขารู้ว่าประเทศไทยเอาข่าวการเชิญของเขามาบิดเบือนนะครับเออก็ยังดีก็ยังฉลาดนะครับที่ไม่ตอแหลในภาคภาษาอังกฤษคำว่า courtesy นะครับเป็นการให้เกียรติเป็นการแสดงการอ่อนอ่อนน้อมนอบน้อมการมีมารยาทเพราะฉะนั้นนายกเรานะครับจะไปทำความเคารพเขาไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายเชิญนายกเรานะครับตำรวจไซเบอร์อยากมีผลงานผมแนะนำให้ไปถามช่องข่าวเหล่านี้นะครับเริ่มต้นเริ่มต้นที่ช่องไทยรัฐเลยครับถามเลยว่าอุ๊งอิ๊งคุยกับท่านสีจิ้นผิงเรื่อง call center เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่น่าจะจริงเพราะเรื่องอย่างนี้น่าจะคุยกับผู้ดูแลด้านความมั่นคงมากกว่าไม่ใช่ท่านประธานาธิบดีประมุขของรัฐนะครับและช่องสามสิบหกด้วยนะครับว่าอุ๊งอิ๊งคุยกับท่านสีจิ้นผิงหลายเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งก็ไม่น่าจะจริงอีกท่านสีจิ้นผิงเป็นประมุขของรัฐทำไมต้องมาคุยกับ นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นแค่ผู้บริหารของประเทศนะครับและช่อง Daily News นะครับอันนี้น่าจะถามอันนี้น่าจะได้เยอะเลยล่ะครับว่าเขามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไหมว่าท่านสีจิ้นผิงได้ส่งคำเชิญให้อุ๊งอิ๊งจริงๆลองเช็คดูเพราะเขาบอกว่า เชิญอุ้งท่านสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญด้วยช่องนี้นะครับเพราะถ้าไม่มีนั่นแสดงว่าสำนักข่าว Daily News สร้างข่าวบิดเบือนอย่างชัดเจนและข่าวบิดเบือนลักษณะเช่นนี้ถือว่าด้อยค่าผู้นำชาติจีนอย่างไม่น่าให้อภัยได้เพราะท่านสีจิ้นผิงเป็นถึงประมุขของรัฐทำไมจะต้องมาส่งจดหมายให้กับนายกรัฐมนตรีด้วย นะครับดูดูแล้วข่าวทั้งหมดนี้มีความเป็นไปได้ว่าบิดเบือนทั้งนั้นมีแต่คนไร้สติปัญญาที่จะเชื่อข่าวบิดเบือนได้อย่างง่ายดายซึ่งประเทศไทยก็ดันมีเยอะซะด้วยระบอบประชาธิปไตยถึงได้ทำร้ายประเทศไทยมากถึงขนาดนี้เพื่อความปลอดภัยของคนไทยนะครับในการเสพข่าวจากสื่อฝากตำรวจไซเบอร์นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงกับช่อง Daily News ช่องไทยรัฐและช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ด้วยอันนี้เรื่องขำๆส่งให้สำนักข่าว Daily News นะครับ หรือว่าคุณคิดว่าถ้าท่านสีจิ้นผิงเชิญอุ๊งอิ๊งเพราะมนต์ขลังทักษิณจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเพื่อการอื่นนะครับตามภาพข่าวที่คุณพาดหัวเอาไว้นะครับเพราะว่าท่านผู้นำจีนกล่าวไว้ว่าวิธีการหยุดนักการเมืองข้าราชการนายทุนเพื่อไม่ให้ทุจริตมีเพียงวิธีเดียวคือต้องให้เสียชีวิตเท่านั้นดังนั้นถ้าเขาอยากจะเชิญใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตระกูลของทักษิณชินวัตรเขาอาจจะมีเป้าหมายอื่นก็ได้นะครับและตอนท้ายของคลิปนี้นะครับผมใช้ผมได้ทำ บทความนะครับคำแปลให้เรียบร้อยก็ทุกคนสามารถดูได้นะครับ เป็น reference นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะถามว่าการบิดเบือนข่าวเช่นนี้นะครับถ้าทั้งสำนักสำนักข่าวนี้บิดเบือนเพื่ออวยทักษิณนะครับผมอยากจะถามว่าชั่วไหมการกระทำเช่นนี้ถือว่าผิดศีลมุสาวาทาใช่หรือไม่ นะครับพรรคแดงพรรคส้มล้างสมองคนด้วยสื่อที่พวกมันครอบงำแต่ก็ต้องด่าสื่อที่ขายตัวให้นักการเมืองด้วยถ้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงว่าพวกเขาบิดเบือนเพื่ออวยทั้งพรรคแดงพรรคส้มสำหรับผมนะครับชั่วกันทั้งหมดนั่นแหละครับศาสนาในประเทศไทยกำลังล้มเหลวเพราะนักการเมืองชั่วและสื่อโสเพณีที่ทำตามระบอบประชาธิปไตยก็เลยโกหกผ่านสื่อเต็มไปหมดนะครับจากที่ผมพิสูจน์ตรงนี้ทำให้ผมเชื่อว่าบิดเบือนทั้งนั้นครับ
I hear the train a-comin'. It's rolling around the bend. And I ain't seen the sunshine. I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps a-rolling on down to San Antone. On down to San Antone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy. Don't ever play with guns. I hear the train a-comin'. It's rolling around the bend. And I ain't seen the sunshine. I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps a-rolling on down to San Antone. On down to San Antone.